พี่พี่บอกพี่พี่ก็ไม่ทราบ <laughs> พี่พี่บอกพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ บึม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 อืมเหมือนกันนะครับ เอาเหรอ สงสัยบูบูอาจจะแบบ ไม่ชินไงไม่ชินไม่ชิน พี่กวางสวัสดีครับ ทุกคนคะหนูอยากทราบว่ามีใครมีใครอยู่บ้างนักเรียนค่ะนักเรียนคนที่สวดซับติดดาว เป็นเป็นรอยที่ตัวไหมโอ้ไม่เป็นค่ะ อันนี้ลบก็ปกตินะคะ ลบก็ปกติ อ่ะ โชว์ตัวเลยเหรอ เฮ้ย โชว์ใครดี เฮ้ยพี่นิกกี้อยู่ ถ้าพี่นิกกี้รับพี่หานะพี่พี่อุ้ยไม่รับไม่รับ ไม่รับ บูบูเต็มฟีดอะ
Bamboo, long time no see.
Long time no see. Do you miss me?
How are you, Bamboo?
I'm good. I'm good. Yeah.
Oh, you dog, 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 dog is dog.
Mm. Yes.
Real dog car, real drawing car.
Is this is real. This is real. I was
Yourself car, yourself.
draw drawing. I was drawing.
Is this ta- uh, tattoo car, tattoo?
It's not tattoo. I I drew. เดี๋ยวนะ wait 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 a second. อืมฮึบฮึบฮึบ
So good, good dog car. 어, 짱구다, 짱구. 천방지 치다, 뚜뚜리 뚜르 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 짱구는 못 말려.
จินจั ง
뚜레 레 레레레레 레. One, two, three, four.
This is I was
아, you,
a drawing.
you,
Yes, I was drawing.
yourself drawing.
Yeah.
Oh my god, you, 찡, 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 good, good, nice, nice,
ทุกคนหนูไม่เห็นเม็ดเลย
nice drawing. But why you, which one?
โชว์รูปต้นฉบับ เนี่ยนะคะ เดี๋ยว นะคะ
Oh, you, why, which, which one, why you, why you, this?
This is Neck Charlie's dog.
어,
I I will show you. I will show you.
ทำไมทำไมทำไม
ปึ๊บ
아, Charlie dog.
Yeah.
Oh, you but why you drawing your neck? I think you you can choose uh, uh, arm or your cheek or
Um, I I I cannot be- because I am not used to. So
ah,
yeah, I'm not used to.
mm, so sexy now.
<laughs>
So sexy now.
อุ๊ยโอ้โห พี่ พี่มองอะไรกัน
Oh, yes, one is here.
พี่พี่ มองอะไรกัน
Yes, one is here. Yes, one is here. Boop, strong. 마. Yes.
วะ
Yes, 지울 boop strong. Yes, yes, 지울 힘 좀 줬어. 지울.
ทุกคนมองอะไรกันหนูรู้นะ หนูรู้นะ อืม
Boom, boom, boom. Oh, but I think you lost weight.
ใจ ใจเย็นเย็น Lose weight
You,
yeah yeah
yes. I think
around อืม four kilo four kilo yeah
four kilo. 깽마, 깽마. Good, good, 가.
<laughs>
지울, 지울 다이어트 now. 자, 다이어트 now. 지울 오너 다이어 트 now.
yeah
Also 자 다이어트 now. 지울 too.
อู้ขอบคุณครับใคร
트리플 나, ทุกคนสู้ๆนะ
พี่โคเรสขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
알트 코 쿤카
อืมตอนนี้มันมันมันเหมือนหนูหนูชอบมากเลยหนูดีใจ
สู้ๆนะคะทุกคนสู้ๆ
สู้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 
Hi C L F.
อืม
Thank you.
โอเคค่ะทุกคน
농 간. 어, ขอบคุณนะคะ 오렌지 하트 thank you. ขอบคุณค่ะ 하이페 코.
พี่ฟอเรสเผื่อได้เผื่อได้
이지
การ์ด
몽판 ขอบคุณค่ะ 오렌지 하트 ขอบคุณค่ะ 알. 왜 웃냐? 알라이카? 알라이 알라이카? 오, you water so you drink water so uh uh
So so
um
I will
um girl style girl style.
<laughs> girls I I will show you
Yes, your drink water is so girl style now. And alai alai alai.
show my piece show my masterpiece
어, dog dog. 음.
อืม
아, 피미 피미
พี่หมี
피미
พี่หมีอ่ะ
아, 피미 피미. So cute. Can I touch your 저기 drawing? Can I touch? 아.
Can can I touch you too <laughs> ไอ้บ้าหนูเล่นเยอะไม่ได้หนูเข้มงวดประเทศไทยเข้มงวดนะคะ
아.
อุ้ยชนะแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ฟอเรสอุ้ยไม่ได้นวมเลยอ่ะพี่กวางขอบคุณนะคะพี่ตุล
Thank you, thank
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
you.
อืม Thank you so much.
R two no thank you. Bamboo, thank you. I'm really glad to see you again.
Yes,
จริงๆ Chan happy.
me too.
You really more more สวยมากสวยมากค่ะจริงๆ
You you too. You are always pretty and beautiful as well.
Thank you so much.
<laughs>
See you.
See you next time.
Okay, see you, Bamboo.
Bye bye.
Bye bye.
อุ้ยแต่ก็กลัวนะคะเนี่ย แต่ก็กลัว ทุกคนเนี่ยนะคะ คือว่าเล่นเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่เซิร์ฟไทยอ่ะ เนี่ยกลัวอีกห้านาทีช่องฟึบเลย ไม่ได้ ไม่ได้ ทุกคนคะ หนูขอเช็คหน่อย ตอนนี้เม็ดลีกอีกหนึ่งชั่วโมง เม็ดลีกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ Are you okay? <laughs> อืม แล้วพรุ่งนี้พี่ๆจะแวะเข้ามากดใจส้มไหมอ่ะพรุ่งนี้พี่ๆจะแวะเข้ามากดใจส้มไหม ค่ะ สิบหกเค บวกหนึ่งเศษ โห โหดแท้ มามาโอเคค่ะ สิบเอ็ด สิบหก สิบหกเค บวกหนึ่ง มางับ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อืม แวะมาทุกวัน จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า หนูขอพักนิดหนึ่งได้ไหมคะพี่ๆ คือวันนี้หนูเหนื่อยมากเลย <sighs> น้องแมวปรับพัดลมให้หน่อยสิ มาครับ เออทุกคนคะ หนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ สมมติว่าเดี๋ยวคืนนี้หนูไปตัดต่อวิดีโอใช่ปะ แล้วถ้าหนูลงปุ๊บอะค่ะ เนี่ย หนู หนูจะลงที่หนูวาดนะคะ พี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้หนูได้ไหมคะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่า ส่งต่อส่งต่อมันจะได้ ยอดวิวเยอะๆค่ะ ได้ไหมได้ไหม พอ พอหนูลงปุ๊บ พร้อมกดแชร์เลยนะคะ สนับสนุนเด็กผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สนับสนุน เด็กผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ โอเคเก่งมากขอบคุณนะคะ รีโพสให้ โอเคค่ะ ได้ ขอบคุณนะคะพี่พี่ เริ่มเริ่มมีคนลงคลิปแล้วใช่ไหม เริ่มเริ่มมีคนลงคลิปแล้วเนาะแต่คือตอนที่พี่ๆเขาอัดคลิปไปหนูยังไม่นี่หรือเปล่าหนูยังวาดไม่เสร็จหรือเปล่าหนูเพิ่งวาดเสร็จเนี่ย เพิ่งวาดเสร็จเลย ใช้เวลาวาดนานไหม ทั้งหมดเท่าไหร่คะสอง คือจริงๆมันไม่ได้สองสามชั่วโมงเป๊ะๆอะค่ะพี่ๆเพราะว่าบูบู เพราะว่าเพราะว่าบูบู พูดไงบูบูเล่นบูบูพูดไง ทุกคนมัดผมไหมคะมัดผมไหมสองจุดห้า เอ็ม แล้ว สองจุดห้า เอ็ม แล้ว ประมาณสองชั่วโมงจริงๆหนูคิดว่าน่าจะประมาณสองชั่วโมงนะถ้าไม่ได้แบบรวมคุยอะค่ะ หนูต้องต้องต้องมัดไหม <laughs> ต้องมัดหรือเปล่า แค่จริงเป็นเนี่ยขออยู่นิ่งๆหน่อยนะทุก เหนื่อย ร้องเพลงจีนอุ้ยอย่าพึ่งคนเยอะคนเยอะไปหน่อย ขึ้นเต็มฟีดแล้วค่ะ อ่ะโอเค